สุขสบายดีท่านผู้ชม สุขสบายดีสุหมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศเด้อพอพอกับซ่องสะนี้ป่า บรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยท่านผู้ชม
สบายดีป่ะลุ ง
เพราะว่าเมื่อนี้เฮากะสิ ไปสีขาวกับน้องตาลเด้อท่านผู้ชมน้องตาลสิได้ไปสีขาวมา มากินทงไห่ทงหน้านี่แหละท่านผู้ชม เพราะว่าหนาพ้นแล้วเนาะสิไปสีขาวแล้วกะ เมื่อนี้เพิ่นเปลี่ยนตีนรถท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยสิไปสีขาวเลยน้องตาล มาไว้กินทงไห่ทงหน้าท่านผู้ชม แล้วเอาอันเอาไก่พ่อใหญ่ย้ำออกหน่อยลูก ระวังระวังไก่น้อยเราเด้อผู้โย่ออกไปทางผู้กิ๊ก เออโย่เข้าไปทางผู้ไหนเออ ด้านเจ็ดสอบแม่ว่ะ ถอยเข้ามาเลย เอ้ยเอียงหน่อยกว่า พอ ด้านกินข้าวแล้ว อืม เฮาคันเฮาสิเอาน้ำไปอันไปเอานี่ได้อยู่ บ่ได้บ่หาม ยันว่าให้เอาน้ำไปไปเอาน้ำพร้อม เอามาลูกเอามา อืมอืมอืม
พี่น้องตอนนี้น้องตาลกำลังสิไปซีข่าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิสวยกันยกกับเอื้อยสนีจ้า ป้าสนีเฮ้ยโตคือเก่งแท้วะ เออเอาเลยเอาเลย สุดยอดเลยจ้า
จะไปยากอะไรยกข้าว
อ่า
ยกผู้ชายยิ่งเยอะ
ป้ายุคผู้ชายยิ่งเยอะนางวะ บ่ฮู้ว่านางสิตกซ่านเหล้าดีกว่าวะ <laughs> เติกบ่ฮู้ว่านางสิแย่คันท่านลงซ่านเหล้าบ่นางว่าว่ายุคผู้ชายยิ่งเยอะระวังเด้อเฮ้ยอย่า บ่ถือไล่ได้
ยกข้าวซอยน้องท่านผู้ชม
แม่นอยู่ข้าวซอยน้อง อืม
ไปไปหาเฮ็ดค่ะวะ
หาเฮ็ด
เอาเข่ามาเชิงกันตี้
แม่น
แม่นแล้วจ้า
ไปแต่ตีสามผูกจ้ะ
ไอ้น่ะ
มายังจัน
เอา เฮ้ยยา สนี่เพิ่นสุดยอดเลยเฮ้ยสอบนี่
ว้า เฮ้ยตัวนี้นะเต็งสุดลูกพอดีเลย
มันสอบใหญ่ยดยดยดมันสอบใหญ่ป่าสนี่เก่งสุดยอดเลยจ้าพูน พูน ป้า
สนี่นะ
ร้อยอย่าต่อยร้อยโอ้ยถือหัวน้องนะเด้
พี่ไปลง พี่ไปลงไม่ไหว เธอเอาหน่อยเลยสองสี่หก
แม่ว่าเจ็ดซอบอีแม่ว่า
เอาเอลอีร้อยสิลูกบ่บ่มามาป้าอยู่เอง
บ่ได้ดอก
มาจีโต๊ะ มันบ่ตกดอก
มันบริงานที่ดีเที่ยงแล้ว
อืม
ว้าย
อืม อืม แล้วจักสอบเฮ้ยนี่นะ
เจ็ดสอง
เออ อีเนยกับซีบ่ เจ้าอีเนยกับซีบ่ ตลอดเลยเนาะเฮ้ย
ยกมาละแม่
ไอ้มันนายก พอดีมดลูกมันหย่อนลงเพียงหัวเข่า ไอ้เขียวหยกมาซ่านแม่เด้อพี่น้อง หากะเสียนี่ไปสิหยกเลย
ไปน้องตาไปยก
อ่า
ถอยรถไถมาพี่ฮะ
โอ้ มาเลยมาเลยถอยมาเลยแม่ตก
เป็นบ่ถอยผมพยายามถอย
อืม
ไปหนาอย่างเดียว
อืม ป้าสนี่กับน้องตาลไปเลย สุพรรณลังเข้าไปหยกไปน้องเลย
หมูเสียบแนวตั้งในเลย กินกันเนาะเหยียบเหยียบพี่เก๊กกินมันเหยียบมือหนู
กินของกันหน่อย
เบอร์หญ้ามันเบอร์หญ้าอะไรนะ
อันนี้เห็ดยังอันนี้นั่น อาสครีมให้น้องเจ้ากินบ่
สบายดีป่ะลูก
ปลาลิ้นของหน่อยพี่น้องเอ้ยอ่ะยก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 แบกเลยป้าสนี่มาแบกข้าวแม่น้องอันเนยไปซีพี่น้อง โหเก่งสุดยอดเลยบ่ต้องเอาก็ได้ผู้ชายน่ะ จะเอาไปทำไมยกเองก็ได้ มีแต่เมียอย่างเดียว
เมียก็พอ
ไปเลยฮะ ฮะ
ห้อง
ป้าพี่น้องเอ้ยผู้
เอาแม่น้องเอาแม่ให้
สุดยอดเลยเพิ่นสิซีจักสอบเพิ่นว่า
จ้ะ นี่จะสอบกันฮะ
เออ เอ้ยดอกตาดเฮ้ยเฮ้ยคือเอาสามไปเลยพิเศษไปไหนวะ ป้าน ไปไปไปพิเศษเลยจักสอบเอ้ยดอกตาล เขาบอกน้องตาลให้ป้าพิเศษในจักสอบเขาบอกว่าเนาะ เจ้า
น้องอยู่ป่ะ
เอาอีกบ่
สอง
คิดต้านคิดว่าเอาอีกสะดอก เจ็ดสอบพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นสีถูกหลอกแต่เก้าสิบบ่เฮ้ย
แม่นแต่เก้าสิบจนพรสัตว์ป่าท่านผู้ชม
ผ่านแทงเขา
บ่
แปดสิบพัน
เฮาเห็นแล่นน่ะตัวใหญ่กว่านี้
บอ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 
ตัวใหญ่กว่านี้ได้ตัวเจ็กสามมาน้อยเฮาเห็นมันแล่น
เขาก็เรียกว่าตัวสัมมาซะเนอะ
เฮ้ยแต่เก่านะคะบักเละเป้าในกกแดงหน้าเฮาเนาะ
บ่ซ้ำบ่ซ้ำ ต้มเทียนจะจุ่มลงเลย
เออจันพรท่านผู้ชม
อืมก็จะยากอันนั้น
เอาอยู่ในนาเฮา
เขาเห็นอะไรจังได้
มันขุดเนาะ
ขุดเอาบ่นี่ เอาละมา
แถวห้วยนาเฮานะมีได้ไหม
มันแล่นไปแล่นมาอยู่ได้ในผ่าผ่า
ตัวหน่อยมัน
เออเมื่อเมื่อก่อนเฮาย่างขึ้นมาเฮาได้ยินเสียงแซดแซดอยู่ป่าเฮาเลยเลี้ยวเข้าไปเบิ่งบัดตัวบักใหญ่ๆน่ะ
บ่ขยา
แล้วก็ไอ้เนยมันอยากน้ำหรือสิแบ่งเอากับมันคนละสี่สิบ
มันแล่น
เฮ้ยย่านเด้
อย่างที่
เอาอย่าจื้อ
ไปไปบ้าคือตีงบ่
<laughs>
ดูแม่บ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 ่กินบ่กินบ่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 อย่ามาใส่วะ
โอ้ยหมก โอ้ยพิษกรรมเด้อเด้อ
ย่านเด้ บ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้ยจันพรอันตรายเลย
ฮะ
ว่าจันพรอันตราย
ผิดกรรม
อันตรายบ่
พิษกรรม
แม่แม่อันเนยนั่นแล้วบอกนั่น
อย่ามาไปอ่านได้เลย
เนี่ยชื่นก็ยันพิษกรรมคือกันนั่นแหละ
อื ม อาย
ตายแม่ง
ใช่เพราะว่าแบบว่าเนี่ยมันไปกินน้ำมันจะแบบตายซะบ่
อืม กินอยู่คนละเตียง โอบกินกับมัน
โอ้มาอบสู่มากินบ่
อบกินอยู่เทียง จะไปอบกินอยู่เทียงนา
ลูกเมียได้จะได้กินเข้ามาต่างเหตุแท้
ใช่ มีเอาบ่กินนะ
เนาะ โอ้
เขาเห็นเขายังบ่อยาก
เราออกมาได้บ่มือ เราบ่ได้ถอยออกมาบ่
ไปกินดอก
เพิ่นมี
พังพังพังเอื้อยสิเว่า นี่เนี่ยไม่เรื่องไม่เล่าวเดียวนี่น้ำมาพันน่ะเลือดย่างของเฮา
อืม
อันนี้นะมันมีแม่อะไร
มี
เขาว่าเป็นหยัง
อืม
เขาว่าเป็นหยังอันนี้นะ
บ่ฮู้คือกัน
คนเป็นกี่ทูตนะมันสิขั้นบ่หรือมันสิเป็นอะไรมันสิเป็นตุ่มบ่
มันคันอยู่บ่
ฮะมันคันได้เป็นขี้ทูด
มันขั้นบ่อันนี้มันบ่ได้ขั้นบ่
แม่นมันคัน
บ่บ่ได้เจ็บได้ปวด
บ่ได้เจ็บได้ปวดแต่มันมีแม่ คนเป็นขี้ทูตนั่น
ได้ระบาดมา
ลูกเต้าน่ะบ่ให้อยู่เฮือนอยู่ซ่านลูกเต้านั่น
อืม
มาให้อยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วเขาแล้วเอาเขาไปส่งอยู่เที่ยงหน้าพุ่นให้นอนอยู่หน้า
อืม อืม
เล่าก็ล่ำค้านเล่าบ่ได้ใกล้ลูกใกล้เต้าล่ำค้านร้ายเลยเล่าการ ไปจูดไผ่ซุ้มไผ่เราเห็นขี่กันขากนั่นขี่กันขากตัวนั้นเล่าวันเราเสียมากินให้เราตาย
โอ
ขี่กันขากตัวนั้นน่ะ
้
กินแล้วแล้วเราก็มาปูพ่อแพร่นี่นอนบ่เตรียมบ่อนนอนเราสินอนพ่อแพร่ปูบ่อนของเราน่ะ กินขี่กันขากลงไปเลยแม่อันนั้นเด้
เอาไปให้ระบาดนั่งนะ
แม่ขี้ทูดนั่น
อืม
นี่ก็โตแดงๆหลังออกน้ำกระโตเราแล้วว่ากลางคืน เราลูกไม้ยังมาเศร้าเราระเบ้ากระโตบาด
อืม
เราเลี้ยวเบิ่งพระแพร่เราว่าแดงไต อยู่เราว่ามันไตออกมาแต่กระโตนี่
เฮ้ ย
เออแม่มันออกขี่ขั้นขากนั่นดี
เฮ้
ไตออกมาแล้วก็หูพระแพร่แล้วแล้วก็เบิ่งน้ำกระโตเรามันเป็นหูเป็นหูเป็นหูมันออกมาน้ำ
ย
นั่น
เฮ้ยเป็นตาย่าน
แล้วก็ดังไพ่วุ่นๆแล้วก็เก็บไปเผา
ยัง
จักอีหยัง
โลดไปเผาแม่อันขี้ทูดนั่น
แม่ขี้ทูด
เออ มันก็แตกปบเป็ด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 
อุ้ย
บ่ลูกลูกละว่าอีแม่เจ้าเข้ามาเฮ็ดหยังมาสิติดจุมเฮา
อืม
บ้านเมืองเขาก็บ่ให้อยู่น้ำเจ้าเข้ามาหยังโอ้ยแม่ว่าตายดอกเล่าอ่ะบ้านนี้ แม่เศร้าแล้วเล่าอ่ะเผาทิ้งแล้วเล่าอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ฮุบไปเผาทั้งประเภทปูบ่อนเล่าน่ะเลย
อื
เล่าเศร้าเลยตุ้ยพี่มาเลย
ม
จะมาให้โตกินเบิ่งอันนี้มันมีแม่ไร คันโต
แม่น
เอาบ่ได้คาน
กินลงไปแหละ คันบอกว่า
โอ้ยไผสิไปกล้ากิน
ป้า
โอ้ย
ที่โท ลูกไผ่แม่ใหญ่แม่ทวดในวัดนี่ลูกไผ่แม่ทวดในวัดนี่
ค่ะ เขากินแซวแซว
ประชาตายปลาเมีย
ขี้ขี่ขึ้นคากเบิดเจ็ดโต
ไป
โตน่ะ
โอ้ยเอาบ่ได้ยันตาย
กินขี่ขึ้นคากนะเบิดเจ็ดโตแล้วแต่ได้ยังเป็นคนเท่ากูมือนี่
กินเลยโลก ออกออก
ว้าวลีดีไป
เออเมียมันอ้ายผู้เป็นตำรวจนั่น
ลังนางมันน่ะละบ่าวอีแม่บ่ให้ลอกให้กินนางมัน
น้องพาเตในวัดนี่ เรามาอยู่ในวัดนี่ขี้ขี่ขึ้นคากเบิดเจ็ดโตละเว้านะ
ว่ากินนังปัดเสี่ยงและยานตายคือเวียดนี่นะ
บ่ตาย
เผา
คันมันมีแม่นะโตเฮานี่บ่ตายมีมีขี้ทูดมีแม่ที่กินของเฮานี่มันบ่ตาย มันสิออกมาเลย มันสิขั้นออกมาเลยเป็นแม่มันออกมาเลย
สีข้างๆนี่แหละ กินกินดิบๆนี่
ปี <laughs> ไปสิไปกินดิบ
ให้ปิ้งกินปิ้งแหมๆกินบ่ให้เอาค้นบ่ให้เอาหนังออกให้กินโลด
ขาปากเห็นบ่ ขาปากก็ปิ้งคืออึ่ง
ปิ้งแหมๆให้มัน
เจ้าก็ปิ้ง
นี่
แหมๆ
คืออึ่งนี่นะ
เห็นบ่ลูก
กิน
ฮะ
กบนี่นะ
ปิ้งกินคืออึ่งนี่
เขาใส่ไม่หีบแล้วปิ้งกินคืออี
ให้ปิ้งกินคันอยากเศร้าล่ะเศร้า อันนี้มันสิมีแม่นี่
แม่มันจะมีแม่มามันจังกะมันจังไปเรื่อยๆเนาะ
มีแม่ใด มีแม่แล้วมันก็สิไปมันมีแม่
แม่มันจะไปเรื่อยๆนะ
มันสิออกมา
โอ้
แม่น
มันเป็นน้ำเสือเอาบ่แม่นเนาะ
น้ำผมก็เป็นขี้กากกับเขาแล้วสิผู้ที่ดอนเศร้า
ใช่
สีไปนั่งให้ท่าน
มันบ่แมนมันเป็นน้ำเชื่อยังมันสิขั้นบัดมันขึ้นแม่นบ่
บ่
เออขี้กากลวง
บ่บ่เคยคันเฮา
บ่ขั้นบ่
ขี้กากชั่ว
เออ
บ่เคยคันจักเทื่อ
เออยันยันว่าสันดอก
บัดฉีดแล้วก็จะไปโทษกันตะโฮมตาย
บ่ได้เคยคัน
โอ้
ไปโทษ
จักเทื่อ
ยมันออกมาขั้นผู้ใดเป็นขี้ทูดแหละ
ติดคุกไป
โอ้ยมันจะไปอยู่ได้
เศร้า
เมื่อเศร้าเลย
มันแดงในอีตุ
สบายดีพี่น้องให้กิน
แล้วนะ
ของเฮามันสิขาว
โลดเด้อคือแม่ใหญ่จื้นบอกนี่
เอ อขี้ถั่วนี่กินนั่นขี้กันข้างเนาะเอาไปปิ้งให้มันสุกก่อนท่านผู้ชม
ขี่ขั้นค่า ปิ้งให้มันสุก
มือเปื้อนแน่นี่นะ
เฮาสิลองเบิ่ง
บ่เบื่อบ่เมา
เฮา
เพราะว่าเฮาก็เคยกินอยู่อีแม่อาปิ้งให้กินน่ะขี้กันข้างน่ะ
ทำไม
โอ้ยนางอันนี้คนงาม
แซ่บได้
เออ
กระดอกนี่ละมาในวัดนี่ละเว้าสุฟังกินเบิดเจ็ดโต
ถือก็จะได้แก้ไว้นี่แล้วมือ
เราตั้งแต่ยังเป็น
อืม
สักให้แล้วเจ้า
คนนี่
เราเป็นหยัง
ในตัวเหตุถือเขาก็จื้อ
กินโตซี่เจ็ดนั่นเมาบาด มันมีพญาในกระโต
คุณแล้ว มืออื่นมือฮื้อ
เออ
มันมีพญามีหุ่นมีห้อยมีหยังกระเซ้าเข้า
เขาออกมาเอาแหละ มาประท่าน
อ
ขี้กันขาเศร้า
ในโจบเอาอีกืแล้วบ่าย
ม
เศร้า
ยุ่งกันอีกแล้ว
คนดีแน่หนึ่งเนาะ
กินแต่ทำอิฐน่ะมันบ่ได้
เออ
ย่างเยิงมันหั่นเด้
บ่ได้หู้ซึกหยังเลย
เก็บไม้ขอเขาเมื่อคุณแล้ว
มันมีแต่ลูกไล่ไปได้ซื่อๆกินตัวที่เจ็ดแต่มันหูจักว่ามันเมา
อื ม
มานอนสับโผ
อื
มันเมื่อย
อยู่เพื่อนเพื่อน
ม
มันเบิดผิดมาแล้ว
ไม่พอเมื่อเอาคน
อืมจังซั่นบ่
เศร้า แต่ว่าคันเป็นเนี่ยนี่ละให้กินเบิง
ลองเบิ่งเนาะ
คันมันบ่เมาละให้กินเรื่อยๆกินจนมันเมาผมมันสิเศร้าไปเลยนี่
เมื่อเขาจะจับเอาเขากินขี้ไก่
โอ
มันมีแม่ใด
เอาไก่
้โอ้
คันบ่มีแม่
ลอยทาง
คันเมาน่ะแปลว่ามันบ่มีพยาธิเนาะคันเมาเนาะ
มันบ่กินหนังเข้าไปใด ตะกี้มันเป็นบ่แห้งนี่มันมีแม่แล้วมันจะกินไปกินไปนี่มันอยากเหมือนกับขี้ทูด
ตะกี้ของเฮามันเป็นน้อยๆมัน
ไปเห็นตะกร้า
เออน่ะเห็นบ่
ลามไป
มันอยากเหมือนกับขี้ทูดแต่มันบ่แม่นขี้ทูด
มันลามไป
อืม
มันมีแม่นี่
เออ มันมีแม่ในในในเลือดเฮาน่ะนะประมาณนี้น่ะมีแม่ใน
มันมีแม่ได
ของพันเป็นนะ
เส้นเลือดเฮานั่น
มัน
เนาะ
ให้เหตุโลดคันบ่เชื่อนะเหตุโลด
อืม แบบแม่ยายจื้นว่าผู้ใดเป็นนั่นขี้ทูดนะท่านผู้ชม
คันมันบ่เศร้าเลยให้มาปาดข้อไม่ยายจื้อนี่
ยาขวดละแปดพันยังกินมาเลย
โอ้ยมาป่าแน่นอน <laughs> บ้านป่าเด้อท่านผู้ชม
ขวดละแปดพันยังซื้อกินเลยกรุงเทพนี่
แปดพันก็มันบ่ได้ไส้มันไม่ได้ไส้ปัวตัวนี้นะจ้าสิบอก
อืม บ่มีความหมายเลย หมัวดีดีดีตัวแต่กันเว้ยตาย
เขาเว้านะว่าดีดีก็มันดีอย่างอื่น
มันบ่ดีปาดคอไปยายจื้นไปโทษได้เนาะ
อ่า
เด้อเห็ดเด้อเห็ดเด้อ
สิลองเบิ่ง
เห็ดโลดบ่ต้องลองใครอยากเศร้านี่เห็ดโลด
เฮาอยากเบื่อกินกันขาด
อืม
มันบ่เบื่อ มันบ่เบื่อ
ปิ้งขึ้นกินข้าวปิ้งกบกินเขียดเนี่ยนะ
คันเบื่ออะไรมาปาดข้อนี่คันเบื่อนั่น
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์
คันเฮามีพยาธิแนวนี้นั่นให้เห็ดโลด
กดติดตามส่องสนีป่าในเด้อท่านผู้ชม
ผู้ใดเป็นปอดเป็นหืดอันไออยู่ก๊อกก๊อก
กินเขียนข้างในเศร้าบ่แม่
ก๊อกนั่น เป็นขี่มักเรื่องขี่ขยื่นน่ะให้ปิ้งกิโลดขี่ขั้นขากนี่
เศร้า
ตุ้ยพี่ดำแดงขึ้นก็พี่ตาย
เออ
มันมีแม่อยู่ในนั่นกินลงไปมันสิขาแม่แม่พยาธิอยู่ในน่ะ
อื
คันเป็นปอดเป็นขี่มักเรื่องนี่เป็นขี่ขยื่นน่ะมันแม่นะมันจอปอดเจ้า
ม อื
มันมีแม่ไร
มตะยาน
เออเจ้าสิว่ามันบ่มีแม่บอก
อืม
กินลงไปเดือนนี้โอ้ยเขาตุ้ยเขาพี่ โมเมนว่าเว้าใด
อื
คันบ่ดีบ่เว้า
ม อืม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 เอา
กินเด้อโลเด้อ
จบจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสนีป่าเลยเด้อท่านผู้ชม สบายดี
โอ้ยเห็นตัวอย่างมาแล้ว เขาเป็นขี้ทูดนะเขาลูกเต้าเขาจนบ่ใหายอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ้านเมืองเขาก็บ่ใหายอยู่เขาย่านติด
อืม